สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกระทู้มา อ่าเขาเรียกว่ามาชวนพูดคุยเนาะ มาชวนเพื่อนๆพูดคุยนะครับผม ก็ <coughs> พูดถึงว่าถ้าสมมุติถ้าสมมุติทุกคนในประเทศอะทุกคนในประเทศนี้นะ ทุกคนในประเทศนี้นะครับผม มีเงินเท่ากันในบัญชีนะหนึ่งล้านบาท อ่ะหนึ่งล้านบาท เราเริ่มสตาร์ทที่หนึ่งล้านบาทเท่ากัน อืม แล้ว เราตั้งโจทย์ว่า แล้วนับจากนี้อีกสามปีข้างหน้า อีกสามปีต่อมาเนี่ย เราสตาร์ทวันเดียวกันเท่ากันเนี่ย ในบัญชีหนึ่งล้านบาท แล้วอีกสามปีต่อมาเนี่ย คิดว่าแต่ละคนจะเหลือเงินเท่าไหร่ จะมีเงินมากเงินน้อย หรือว่ามีสัดส่วน ที่จะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหรือว่าเหลือเท่าเดิม หรือว่ายังไงเท่าไหร่นะ อันนี้ผมสมมุตินะครับ อันนี้แบบว่าคนทั้งประเทศหนึ่งล้านบาทเท่ากันนะครับ แต่มีเพียงเงื่อนไขเดียวเนาะอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ก็คือว่าอายุ ยี่สิบ ปีก็ประมาณประมาณบรรลุนิติภาวะแล้วอะไรเงี้ย เริ่มจะสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรต่างๆนะจากประสบการณ์ความรู้แต่ละคนอะไรเงี้ย เออ มันจะได้แบบว่าพิจารณาได้อะไรเงี้ย เออ ได้อะไรเงี้ยนะครับผม คือออกสตาร์ทเท่ากันนะครับ ส่วนการใช้เงินครับ โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรนะ ไม่มีเงื่อนไขในการใช้เงินอะไรเลย ก็คือสามารถใช้เงินได้อย่างอิสระในหนึ่งล้านบาทเนี่ย เออ นะครับ เพื่อนๆคิดว่าประชากรของเราเนี่ยจะใช้เงินไปในทิศทางไหนอย่างไรกันบ้าง อ่า แล้วถ้าผ่านไปสามปีข้างหน้าเนี่ยสามปีต่อมาเนี่ยมาจบที่สามปีครบเท่ากันเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าสัดส่วนประชากรกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะมีเงินเหลือเก็บ หรืองอกเงยเพิ่มขึ้นหรือว่าไม่เหลือเลย คิดเป็นสัดส่วนไหนมากกว่ากัน เออ คิดเป็นสัดส่วนไหนมากกว่ากัน อันนี้ผมตั้งโจทย์เล่นๆเนาะอ่าอันนี้แล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเอาเงินไปทำอะไรก่อน เออ จะเอาไปทำอะไรก่อนเนาะอ่ะเอายกเอายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างผมเพื่อเผื่อเป็นไอเดียเนาะ เผื่อเป็นไอเดียก่อนนะ เป็น guideline ก่อนว่า เอ้ย ถ้าผมมีเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย เอาแบบผมคิดแบบซื่อๆเลยนะ แบบว่าคนซื่อ <laughs> คิดแบบคนซื่อนะ อย่าง อย่างผมแล้วกันเนาะ สมมุติว่ามีหนึ่งล้านบาทเนี่ย อ่า ผมก็จะ อ่า กันเงินไว้กินข้าวก่อน อันนี้แบบกำปั้นทุบดินเลยนะ กันเงินไว้กินข้าวก่อน ไม่ต้องงาน ไม่ต้องทำงานสามปีอะ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องทำงานสามปีเลย ก็คือว่าผม อ่า ตั้งงบไว้ก็คือว่า กินข้าววันละสามร้อยบาท อ่ะ กินข้าววันละสามร้อยบาทนะ ปีหนึ่งใช่ไหม มีสามร้อยหกสิบห้าวัน อ่า ปีหนึ่งมีทั้งหมด เอ่อ สามร้อยหกสิบห้าวัน ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาสามร้อยบาท แต่ละวันเนี่ยคูณ อ่า สามร้อยหกสิบห้าวันในหนึ่งปีนะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย บาทนะ อันนี้คือปีหนึ่งผมจะต้องใช้เงินซื้อข้าวกินเนี่ย วันละสามร้อยบาทเนี่ย ทั้งปีเนี่ย หนึ่งแสนเก้าพัน ห้าร้อย บาท เออ ต่อปีนะครับ เราก็คูณไป สาม ปี คูณไป สาม ปีก็เอา หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย บาทเนี่ยคูณกับ สาม ใช่ไหมมันก็จะได้ประมาณ สามแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมจะหักเงิน สามแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเนี่ย กันไว้ซื้อข้าวกินในระยะเวลา สาม ปีที่ผมไม่ทำงาน <laughs> เอาแบบซื่อๆเลยนะ ตอนนี้เราก็เอาเงิน หนึ่งล้านบาทเนี่ยลบกับค่าข้าวผม สาม ปีเนี่ย สามแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก็จะเหลือ ก็จะเหลือตอนนี้ก็จะเหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทละ อ่ะ อันนี้คือเงินที่เหลือละ เงินที่เหลือ อ่า อ่ะ เงิน เงินที่เหลือ อ่ะ หกแสน ใช่ไหมครับ หกแสน อ่า หักกับ หนึ่งล้านใช่ไหมครับ เออ หักกับ หนึ่งล้านก็จะเหลือประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ด้วยที่ผม อ่า เงิน เงินเหลือ หกแสนกว่าบาทเนี่ย ด้วยที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ผมก็จะมีประสบการณ์ แต่แต่ละคนมีประสบการณ์ เอ่อ แต่การเงินการใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะ ผมก็ อ่า ผมเล่น Forex เนี่ย ผมเทรด ผมเทรด อย่าง อย่างตัวผมนะ อันนี้ตัวผมนะครับ อ่า ผมก็เลยว่า เอ้ย เจียดเงิน ในส่วนที่เหลือ หกแสนกว่าบาทเนี่ย ก็คือไปหา robot trade สักตัวหนึ่ง robot trade ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องเทรดเองนะ ก็คืออัตโนมัติอะ เทรดโดยอัตโนมัติ ให้มันได้กำไรเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ เดือนละ เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่วันนะ วันนี้มันโจทย์มันยากไป เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ นี่มีความเป็นไปได้ ความเสี่ยงไม่มากนัก เออ ความเสี่ยงไม่มากนัก นะครับ โดยที่ เอ่อ โดยที่ว่าก็ปล่อยรันบน วี พี เอส ไปเลย ในระยะเวลา สาม ปีเนี่ยนะครับผม อันนี้แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ อันนี้คือผม ผมเทรด Forex มานานไง มานาน นานมากเนี่ย ก็ผมเจ๊งกับมันหลายรอบแล้ว เออ เจ๊งแล้วมันไม่เข็ดไง แบบว่า ก็ ก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลยคิดว่าจากประสบการณ์นะ จากประสบการณ์ผมก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ ใน Forex ครับ มีโอกาสเป็นไปได้ มีโอกาสเป็นไปได้ อ่ะ รันแค่คู่เงินนะ แต่ไม่เล่นทองนะ ทองบิตคอยน์นี่ไม่เอาเลยนะ เพราะว่า โอ้โห มันโหดเกิน ทองบิตคอยน์ อย่างน้อย อย่างน้อยคู่เงินเนี่ย มัน มันมีสองประเทศ ค่าเงินสองประเทศมันคาน สองประเทศเศรษฐกิจอะ มันคานอำนาจกันอยู่ มันคาน มันดันกันอยู่ เออ มันดันกันอยู่ ผมคิดอย่างนี้นะ คิดซื่อๆเลยนะ ผมก็จะเจียด เงินทุนไปประมาณสัก หนึ่งหมื่น เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็ค่อยออกหลอต ต่ำๆ หลอตเล็กที่สุด อ่ะ เปิดเป็นบัญชีไมโคร บัญชีเซนไปเลย แล้วก็ซอยหลอตย่อยที่สุด เพื่อให้ได้กระสุนปล่อยออกมาได้เยอะที่สุดอ่ะ เออ ได้เยอะที่สุด แล้วก็ทุนหนาๆ หลอตน้อยๆ เออ มันก็จะ มัน มันจะไม่ overtrade ไง เออ ถ้า อ่า ใส่ทุน หนึ่งแสน เหรียญเนี่ย ทุน หนึ่งแสน เหรียญเนี่ย แล้วก็ ออกหลอต ออกหลอตไม่เยอะเนี่ย เออ ออกหลอตไม่เยอะเนี่ย มันก็จะ มันก็จะปลอดภัยกว่า เออ ปลอดภัยกว่า นั่นเองครับ ในระยะเวลานี้ สาม ปีผมจะไม่ถอนเลยนะ ก็ให้กำไรทบต้นไปนะครับ กำไรทบต้นไปนั่นเองครับ ตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันค่าเงินมันเท่าไหร่วะ ค่าเงินมันเท่าไหร่ ตอนนี้อ่ะ ค่าเงินอ่ะหนึ่งแสนเหรียญ เอ้ยหนึ่งไม่ใช่หนึ่งแสนเหรียญจะบ้าเหรอไอ้หนึ่งหมื่นเหรียญหนึ่งหมื่นเหรียญผมหักหนึ่งเนี่ยแปลงเอาเอา Google แปลงนะครับ Google แปลงเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณ สามแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทเนี่ยคือเงินที่จะเอาไปใส่ใน robot trade เออใส่ robot trade แปลงจากเงินดอลลาร์หนึ่งหมื่นเหรียญเนี่ยไปเป็นสาม หนึ่งหมื่นเหรียญไปเป็นสามเอ่อไปเป็นสามแสนกว่าบาทนะครับก็ก็หักตรงนี้หักตรงนี้ไป หักตรงนี้ไปสามแสนเนี่ย เอ่อก็จะเป็น เอา เงินเงินที่ผมเหลือตอนนี้ใช่ไหมครับ เงินอ่ะเงินเดี๋ยวนะเงินที่ผมเหลือตอนนี้ก็คือ จากการกินข้าวใช่ไหมสามแสนก็ก็จะเหลือหกแสนกว่าบาทแล้วผมจะเอาไปแปลงเป็นเงินเหรียญ สหรัฐเนี่ย หนึ่งหมื่นเหรียญก็จะแปลงเป็นสามแสนหกหมื่นกว่าบาทใช่ไหมครับแล้วหัก ก็เอาเงินที่เหลือหักกับทุนที่จะเอาไปรันลงทุน Forex เนี่ยรัน Forex Robot Trade เนี่ยเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็จะเหลือเงินสุทธินะตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามแสน แปดหมื่น เออ สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะ ตอนนี้เหลือสุทธิละ สามแสน แปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทละเออ ไอเหลือตรงเนี้ย ย้ำย้ำนะครับย้ำอันนี้แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะบางคนเพื่อนๆอาจจะถนัดเอาเอ้ย เงินเหลือเอาต้องเอาแบ่งไปขายหมูปิ้งหน้าโรงงานอะไรเงี้ยได้กำไรงอกเงยขึ้นมาอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ละคนถนัดอันนี้คือด้วยความที่ผม ผมผมเล่น Forex มานานไงแล้วก็เจ๊งกับมันมาเยอะมาหลายรอบแล้วก็เออลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเออมีมีประสบการณ์ตรงนี้มากกว่าก็เลยแบบว่า เฮ้ยคิดว่าประมาณเนี้ยความเสี่ยงพอมันมีประสบการณ์มันก็จะรู้ว่าอันไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันพลาดมาเยอะอะไรเงี้ยเออตรงนี้พลาดเยอะผมก็จะรู้ละว่าอ๋อเฮ้ยเราแบบว่า safe safe play safe ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ อ่าเอาเงินไปลงกับ Forex อ่ะก้อนหนึ่ง สัดส่วนก้อนนึงก็คือประมาณ สามแสน กว่าบาทใช่ไหมครับลองหักหก จากที่เหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทก็หักไป สามแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท ก็จะเหลือสุดที่ สามแสนแปดพันหนึ่งร้อย สิบห้า บาทละตอนนี้เงินอยู่ในบัญชีเหลือ สามแสน กว่าบาท พอเงินเหลือใน สามแสน กว่าบาทใช่ไหมครับ ก็อันนี้เอาไว้เผื่อ ใช้จ่ายจิปาถะเลย เหลือจากเนี้ยก็เอาไว้ซื้อสบู่ยาสีฟันค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟผงซักฟอกเตลอย่างเงี้ยบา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 อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย ก็ ก็เอาเอาไว้ เอ่อเดินทางค่าเดินทางนู่นนี่นั่นบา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 ไปเนาะก็ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็จะเอาไว้ใช้จ่าย ประมาณนี้แล้วก็ อ่ะในส่วนของ เอ่อในส่วนของไอ้ run forex ไอ้เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ยมันมันก็ผมก็ไป ไอ้ได้โปรแกรมหนึ่งจาก TikTok มานะครับจาก TikTok มานะครับผมอันนี้ อ่านี่ผมได้มาจากใน TikTok อ่ะเขาเอามันเป็นในส่วนการเอามันเป็นเพจ เว็บไซต์ พี เอช พี อะไรเนี่ยแล้วเอามาคำนวณในเรื่องของว่า compound เขาเรียก compound กำไรทบต้นเออกำไรทบต้น ในการ ในการอ่าบวกกำไรทบต้นเข้าไปแล้วก็ให้ในระยะเวลาสามปีโดยการที่ผมออกหลอดเนี้ย กำไรทบต้นเขาเรียกว่า compound ใช่ไหมเออเร่งมันจะเร่งเขาเรียกว่าเร่งโต ในเรื่องของไอ้เงินทุนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ดูดูในคลิปนี้ได้นะครับอันนี้ผมก็ไปได้โปรแกรมมาจากใน TikTok นะในระยะเวลาสามปีนะครับในเวลาสามปีนี้นะครับโดยที่อ่าเลื่อนลงมานะอันนี้ผมเนี่ยเราก็ใส่ผมก็ใส่เงินทุนไปอ่ะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเหรียญใช่ไหมครับ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับต่อเดือนน้ำมันนะครับในระยะเวลาสามปีนะครับผมแล้วก็ Forex มันเทรดเฉพาะ จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์มันไม่มีไงเออแล้วก็เราก็ใส่คำนวณไปนะครับเออแล้วก็เราก็สตาร์ท ปัจจุบันไปถึงสามปีอ่ะนะครับไปถึงสามปีมันก็จะผลลัพธ์มันจะออกมาประมาณนี้ ก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนเงินทุน หนึ่งหมื่น บวกกำไร เออเงินทุนกับกำไรเนาะเอออยู่ในนี้ก็จะเป็น ก็จาก หนึ่งหมื่น ก็จะเป็นอ่ากำไรสุทธิอยู่ที่ หกพัน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับเหรียญนะครับก็คิดสามปีนี้ก็ประมาณหกสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมซึ่งไอเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความน่าจะเป็นเป็นไปได้สำหรับ Forex นะ Forex ถ้าหาไอตัว ตัว robot ที่มันแบบว่าไม่ไม่ไม่เสี่ยงอะความเสี่ยงต่ำอะเออ run ที่มันความเสี่ยงต่ำอะอันนี้แต่ละตัวแต่ละเพื่อนๆก็จากประสบการณ์ก็ไปหากันเอาเองนะอันนี้ผมก็จากประสบการณ์ผมผมผมมีผมอยู่แหละ เออผมมีของผมอยู่นะครับก็ก็ใช้หลายตัวอยู่คิดเองก็มีนะครับทำเองก็มีอ่ะอันนี้ก็เป็นรูปแบบของเขาเรียกว่าคำนวณ compound ในแต่ละเดือนเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าในแต่ละเดือนนะ ก็คือเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อ่าเดือนแรกมันก็จะได้ประมาณ อ่าหกสิบห้ากว่าเหรียญอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เอาทบไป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 แล้วก็ให้ออก ออกหลอดออกหลอดแบบว่าตามเปอร์เซ็นต์อะตามอัตราส่วนของอันเนี้ย อันนี้คืออันนี้คือคำนวณคาดการณ์เป็นการคาดการณ์นะครับเพื่อนๆบางบางทีมันอาจจะไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ บางทีมันอาจจะได้ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือว่าได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนนั้นได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถูๆแล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็มีโอกาสก็มีโอกาสอันนี้ความน่าจะเป็นเนาะความน่าจะเป็นนะไม่ได้ว่าเป๊ะๆเป๊ะๆนะเพื่อนๆเอออันนี้อันนี้เอามาคาดการณ์เนาะคาดการณ์มันมันขึ้นอยู่ เขาเรียกว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ความเสี่ยงมันจะลดลงเขาเรียกว่าลดลงตามความรู้ประสบการณ์ของแต่ละคนเอออย่างนั้นมากกว่าเออความรู้ประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะเอออย่างนั้นมากกว่า อันนี้แค่เอามาคำนวณคร่าวๆนะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะอันนี้อันนี้อันนี้แค่เอามาให้ดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆเออนะครับ อ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เพื่อเป็นเป็น guideline guideline แค่เป็นตัวอย่าง guideline เฉยนะครับว่าสมมุติเพื่อนๆมีมีหนึ่งล้านบาทเพื่อนๆจะเอาไปทำอะไรจะเอาไปใช้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ผมอ่าด้วยความผมขี้เกียจไงแม่งเอาก็เอาเออขอไปหมายถึงว่าผมก็จะเอาไปซื้อข้าวกินแหละหลักๆก็ซื้อข้าวกินก่อนแล้วก็ค่อยเอาเงินเหลือก็ค่อยเอามาแบ่งไอ้ตรงเนี้ยเออค่าน้ำค่าจิปาถะค่าน้ำค่าไฟก็จะยังเหลือแบบว่าค่าสบู่ยาสีฟันก็เอาไว้เหลือสามแสนภายในหนึ่งปีเนี่ยก็ก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะเพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรนะครับผมอันนี้อันนี้คือเราคิดกันเล่นๆนะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะเอออย่าไปซีเรียสนะเออนะคิดกันเล่นๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับอันนี้มาคุยกันเปิดเปิด ตั้งกระทู้ไปเปิดเนาะไปไปเปิดเนาะเพื่อให้เพื่อนๆมามาแชร์มุมมองคิดกันวิเคราะห์กันเนี่ยแต่ละคนมีความความคิดเห็นประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเออไม่เหมือนกันผมก็มีมุมมองเผื่อเพื่อนๆมีอีกมุมมองอ๋อเฮ้ยมุมมองนี้เผื่อจะเป็น guideline ไอเดียต่างๆมากมายก็ว่ากันไปเนาะเออประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีเขาเรียกว่า วิเคราะห์คิดเห็นอย่างไรนะครับมีความน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างไรกันบ้างเนาะเออนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ